สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวย 59 มื้อนี้กะสิมาในแนวทางเลขเด่นบน 3 ตัวเนาะ เดี๋ยวก่อนสิพาไปเบิ่งสูตร สิพาไปเฮ็ดเนาะ มาเบิ่งคำเตือนของทางช่องซะก่อน คำเตือนของทางช่องก็จะมีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรของสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นบนสูตร 3 ก็จะเอาในตำแหน่งหลักพันบวกหลักร้อย ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ก็จะเป็นหลักร้อยบวกหลักสิบบน ก็จะได้เลขเด่นเป็นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ก็จะเป็นหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบน ก็จะได้เลขเด่นเป็นตัวที่ 3 ก็คือตามที่เห็นนี้เนาะ จะเป็นงวดนี้ก็จะเป็น 5 บวก 2 ก็เท่ากับ 7 2 บวก 7 ก็เท่ากับ 9 7 บวก 2 ก็เท่ากับ 9 อันนี้ซ้ำกัน ไม่เป็นไร ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่ 872 ก็เข้าไปที่เลข 7 ก็เข้าไปแล้วหนึ่งงวด ต่อไป 4 บวก 8 ได้ 12 ก็เอา 2 ตั้ง 8 บวก 7 เท่ากับ 15 ก็เอา 5 ตั้ง 7 บวก 2 ก็ได้ 9 เด่น 3 ตัวของงวดนี้ก็เด่นอยู่ที่เลข 2 เลข 5 แล้วก็เลข 9 ผลรางวัลออกอยู่ที่ 605 ก็เข้าไปอีกงวดที่ 2 สำหรับเลข 5 นี้ ต่อไป 2 บวก 6 เท่ากับ 8 6 บวก 0 ก็ได้ 6 0 บวก 5 ก็ได้ 5 ผลรางวัลของงวดนี้ ออกอยู่ที่ 530 ก็เข้าไปอีกหนึ่งงวด เป็นงวดที่ 3 เนาะ ต่อไป 9 บวก 5 เป็น 14 ก็เอา 4 มาตั้ง 5 บวก 3 เท่ากับ 8 3 บวก 0 ก็เท่ากับ 3 ผลรางวัลของงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ 453 ก็เข้าไปทั้งเลข 4 และเลข 3 เข้าไปเป็นงวดที่ 4 สำหรับเด่นบน 3 ตัว ต่อไป 0 บวก 4 ก็เท่ากับ 4 4 บวก 5 ก็เท่ากับ 9 5 บวก 3 ก็เท่ากับ 8 ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่ 782 เลขเด่น 3 ตัวเราก็เข้าไปที่เลข 8 ก็เข้าไปอีก เป็นงวดที่ 5 ก็จะเขียนว่า 5 งวดติด สำหรับเด่น 3 ตัวของสูตรที่ 3 นี้เนาะ ต่อไปก็จะพามาดูของงวดวันที่ 1 กันยา 2566 เนาะ 1 บวก 7 ก็เท่ากับ 8 7 บวก 8 ก็เท่ากับ 5 8 บวก 2 ก็เท่ากับ 0 แสดงว่าเด่น 3 ตัวของงวดนี้ สำหรับเด่นบนเนาะ ก็เด่นไปที่เลข 8 เลข 5 แล้วก็เลข 0 นี้บางคนก็อาจจะงงในตำแหน่งว่าเอาเลขใดกับเลขใดบวกกันก็นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือโยงให้ดูแล้วว่าเลขนี้กับเลขนี้บวกกัน ก็จะได้เลขเด่นทั้งหมด 3 ตัวเนาะ นี่ หรือถ้าใครดูแล้วไม่ทันก็สามารถย้อนเบิ่งคลิปได้เลยเนาะ นี่ <coughs> ไปเสย อย่างที่บอกเนาะพี่น้องว่า ถ้าทำครบสามสูตรแล้วจะมาสรุปว่าตัวไหนชนบ้างเนาะ สำหรับเด่นบน ของสูตรที่ 1 ก็เด่นไปที่เลข 2 แล้วก็เลข 3 สูตรที่ 2 ก็เด่นไปที่เลข 3 แล้วก็เลข 4 แล้วก็เด่นล่าสุดของสูตรที่ 3 นี้ก็จะเป็น 8 เป็น 5 เป็น 0 ก็ถ้าชนก็จะมีเฉพาะเลข 3 เนาะพี่น้อง ก็จะชนอยู่ที่เลข 3 ไม่แน่ ในเด่นสามสูตรนี้อาจจะจับกันออกเนาะ สรุปว่าเด่นบน เด่นบนของงวด 1 กันยาก็จะเป็น เด่นบนชนสามสูตร เด่นอยู่ที่เลข 3 ตัวเดียวเด้อพี่น้อง ก็รอดูว่าตัวนี้จะมาให้เห็นในตำแหน่งหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนหรือไม่เนาะ หรืออาจจะเนาะพี่น้อง อาจจะมาในตัวนี้ อาจจะเป็น 2 หรือเป็น 4 หรือ 8 หรือ 5 หรือ 0 หรืออาจจะเป็นเลขทั้งหมดนี้ที่จะจับกันออกสำหรับเลขบนเนาะพี่น้อง ไม่แน่ แต่ที่แน่ๆ สามสูตรชนก็คือเลข 3 เนาะพี่น้อง 3 ตัวเดียวเลยนี่ ก็ฝากพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทางช่องทำจริงๆ จังๆ สำหรับเลขเด่นบนเนาะ สามสูตรนี้ กะสุดท้ายนี้แล้วกะบ่มีหยังหลาย ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ขอให้พี่น้องโชคดี รวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ